ตะวันนล ยันโต โม สุปทา
ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวี จุดเทียนธูปหน้าพระพุทธครับขอเรียนเชิญครับ ไปจัดกีน้ำชามาอีกหนึ่งชุดโยม อ่ะโยม วิยาวัจกรมกนานายกมา
เทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สังฆังนามามิ สมาทานเบญจศีลพร้อมกันนะครับ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณตายารานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุรานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุหาปัญจศีรานิยาจามา
นะมาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สัมปทา
สาธุ
นิโพธิยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
สาธุโยม สาธุ แล้วก็มาให้หลวงพ่อหนึ่งชุด ให้พ่อฟ้าหนึ่งชุด แล้วก็หลวงพ่อหนึ่งชุดแล้วมหาสุทัศน์หนึ่งชุด อ่า วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีท่านผอ.ฟ้าได้นำพระสมเด็จ วัดระฆัง มาแจก มาถวายพระมาแจกโยมอ่าอยู่ใกล้ๆผมให้หัวเราะไว้ นะครับ โยมผมได้ข่าวว่าแจกทุกคน
อาวาริวหาปุราปริปุเรนเตตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปันนานิโชติลโส ยะถา
สัพพิติโย เต ภวันวันตรายโยสุขี เทียคายุโก ติโย วิวันจันตุสัมมาโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตังวุติ ยสวะ สัตวาสาจะอายุ
ชยันโต โม ทิ จยาสุชยมะกาปัลลังเกสีเสปทเวปัตโต ปโม ตเตสุนะ จิตาสุขโนมจาริสุปทากินังกา จากัมมังปทา กินังปณิทิเตปทากินาปตวันนลพันตันเท ปทากิเน
สาธุดังๆโยมสามครั้ง เทวดาจะได้ยิน ขณะนี้ท่านผอ.พรทิพาสุทัศน์ นุกูลผอ.ฟ้าผู้อำนวยการ สถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในวันนี้ ได้ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
โมทนา
ไปหลายหลายรอบแล้วไปที่ละพันเสร็จแล้ว
ด้วยนะครับ โอ้
ค่ะอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะคุณฟ้า